สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูค่ะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Strength Nine of Wands นะคะ เก้าไม้เท้า King of Wands ราชาถือไม้เท้า Three of Pentacles สามเหรียญ The Fool เอ่อ สำหรับนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยไอสาว่า ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ หรือคนที่คุณ พูดคุยอยู่และเป็นประเด็นอยู่เนี่ยอาสาว่าคุณคุยกับคนที่เขาค่อนข้างมีความ แตกต่างกับคุณมากๆเลยนะมันเหมือนที่ผ่านมาคุณก็ ดูเหนื่อยๆมาในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟไหมเมษสิงห์ธนู ดูแล้วเหมือนประมาณว่า เขาคนนี้ยังคงมีการอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ หรืออยากจะติดต่อคุณ หรืออยากที่จะทักทายคุณสานความสัมพันธ์กับคุณ แต่ ดูแล้ว คุณดูกันๆนะนะคะ เพราะว่า มันเหมือนที่ผ่านมามันเป็นคุณที่ คอยประคบประหงม คอย เขาเรียกอะไรวะ คอยประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมันผ่านไปได้ หรือแบบคอยตามใจเขาอะนะ ซึ่งเขาเองก็ ดูแล้วเนี่ย ก็ยังอยากที่จะเข้ามาหาคุณทั้งๆที่คุณก็ดูมีกันกันดูปิดใจดูไม่ค่อยอยากจะต้อนรับอะไรเขาสักเท่าไหร่แต่เขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณใหม่ อยากคุยอยากทักทาย แต่คุณคุณดูกันกันนะคะคุณดู คุณดูเหนื่อย คุณดูแบบ พอเถอะคุณดูแบบ อย่าเพิ่งเข้ามาเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าที่ผ่านมา มึงวิ่งไปเรื่อยเลยอะสิงโตมึงมึงวิ่งเข้าป่าไปตรงนู้นตรงนี้ที่กูก็ขี้เกียจวิ่งตามมึงมึงเข้าใจไหมเรียกก็ไม่หยุดโรคจิตแล้วไงต่อจับนู่นแดกจับนี่กินคือแบบอะไรเคยสนใจกูบ้างไหมว่ากูวิ่งเหนื่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ เบื่อหน่าย ที่จะต้องมาดูแลสิงโตตัวนี้ที่แม่งไม่เคยฟังอะไรใครอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วไงต่อ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกัน The Star Three of Wands สามไม้เท้านะคะ อ่า Page of Wands เด็กถือไม้เท้า The Fool ค่ะ แล้วก็ King of Cup นะคะ ราชาถือถ้วย โอเค สำหรับนะคะ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะนะ คือดูแล้วเนี่ยที่ผ่านมา เขาก็ดูสู้อยู่เหมือนกันนะ เขาก็ดูแบบว่า เออ จิตใจเขามันก็ดูรอคอยที่แบบอยากให้อีกฝั่งนึง จะให้อภัยเขาสักนิดนึงได้ไหม หรือยังไง คือ อืม ยังรอดูอยู่อะนะ อ่า อยากที่จะมีการเริ่มต้นหรืออยากที่จะแบบให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มัน มันเป็นการเริ่มต้นอะไรกันใหม่อะ จริงๆนะ จิตใจเขามันอยากเริ่มต้นกับคุณมากๆ เพราะไอ้สาวว่าตัวเขาเองก็มองว่าคุณเองเป็นคนที่เดียบเขาอ่ะ คุณใส่ใจเขาคุณอ่อนโยนกับเขามากๆ ไม่มีใครที่มันจะดีไปกว่านี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจริงๆอ่ะ อยากได้รับการให้อภัยจาก จากตัวคุณจริง เริ่มต้นได้ไหม แต่แต่ว่ารอแค่ไหนก็ ก็ ก็รอนะ คือแบบดูอยู่ว่าแบบเออเมื่อไหร่คุณจะให้อภัย แต่ถ้า ถ้าอยากจะให้อภัยเขาก็ ก็ได้เลยนะ อะไรเงี้ย เขาก็พร้อมเริ่มต้นเพราะว่า อืม คุณก็เป็นคนที่เขารัก แล้วก็ อุ๊ย รู้สึกเป็นห่วงเป็นใย รู้สึก อุ๊ย อยากคุย อุ๊ย รักจังเลย หือ อะไรเงี้ย เฮ้ย อืม ขอดูหน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นอย่างไร มา Nine of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ Three of Swords สามดาบ The Emperor Four of Swords สี่ดาบ Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า สำหรับชาวราศีพิจิก ให้สาวว่าในช่วงของเดือนธันวาคม หกสี่ คุณค่อนข้างที่จะมีความดูเกรี้ยวกราดอยู่นะ คุณดูแบบอารมณ์ อารมณ์เนี่ย พร้อมหงุดหงิดทุกเมื่อเลย <laughs> พร้อมที่จะแบบ พร้อมไฟอยู่นะคะ คือคุณอะอยู่นิ่งๆของคุณแหละ แต่แบบถ้ามันมีการที่ใครเข้าหาคุณมากๆ หรือมีใครที่อยากจะแบบเข้าหาคุณในแบบที่แบบไม่ดูจังหวะเวลา ไม่ดูอารมณ์อะ บางทีคุณก็พร้อมแบบ ที่จะตอบกลับในแบบที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ คือไอ้สาวว่าคุณเองอยากอยู่ของคุณเฉยๆอะ เพราะว่าที่ผ่านมามันเจอแต่กับความรักที่มันไม่โอเค หรือการเข้ามาของคนคนนั้นมันยังทำอะไรให้คุณยังรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะมีความต้องการในแบบที่เขาเอง ต้องการใน ในจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าโอเคกลับมาดีกันนะ แล้วเขาก็จะแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ แต่การเป็นอย่างนี้อย่างนี้ของเขาอะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการไง เหมือน เหมือนอยากมาขอคืนดีโดยที่ไม่มีการปรับเปลี่ยน หรือทำอะไรให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่แบบว่าตัวคุณจะมีความแข็ง แข็งแกร่งในอารมณ์มากขึ้น คุณรู้สึกว่า มันถ้ามันไม่ดีอ่ะ ถ้ามันกลับมาแล้วไม่โอเค แล้วทำให้ยังเจ็บปวดอยู่ไอ้สาวคุณยังอยากอยู่เฉยๆแล้วคุณไม่อยากให้เขาเข้ามาวุ่นวายอะไรในชีวิตขนาดนั้นอ่ะ ทำไมยังกระเรียกกระหล่อง ทำไมยังกระลิ้มกระเหลี่ย ทำไมยังความสัมพันธ์ยังเป็นสามดาบอยู่ มึงทำให้กูเจ็บหรือ หรือความสัมพันธ์กับมึงกับอีกคนนึงยังไม่เคลียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มึงไปเลยนะ อย่ามายุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแบบดูเกรี้ยวกราด คือคุณจะนิ่งของคุณอะนะ แต่มันจะมีคนที่จะเข้าหาคุณ ซึ่งการเข้าหาของเขามันไม่ได้มีการทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดี ก็มันกลับทำให้คุณรู้สึกแบบรำคาญจิตใจมากกว่า อืม ดูสิ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะค่ะ สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นอย่างไรนะ มาดูกัน Four of Wands กับสี่ไม้เท้า The Empress The Justice Three of Swords สามดาบ แล้วก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ อืม สำหรับคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะ สามดาบก็เด้งมาเหมือนกันเลย แต่แบบว่าไอ้สาวว่าเขาเองค่อนข้างที่อยากจะมีการ ง้อคุณจริงๆอะนะ ต่อให้คุณจะรู้สึกรำคาญ คุณจะรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้พร้อมมากเลยอะที่แบบอยากจะหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์อะไรให้อะ ทำไมคุณถึงไม่ต้องการนะ คือคุณไม่ไหวแล้วเหรอ หรือยังไง แต่เขาดูแบบ อยากที่จะหยิบยื่นความยุติธรรมให้กับคุณอย่างมากเลย เพราะเขามองว่าคุณเป็น The Empress ของเขา เขาอยาก เขาอยากได้คุณมาเป็นคนรัก เขาอยากได้คุณมาเป็นคนที่จริงจังแล้วอะ เขารู้ว่าที่ผ่านมาเออบางทีมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่มันไม่โอเค แล้วคุณก็รู้สึกเสียใจกับ กับสิ่งนั้น แต่มันเกิดขึ้นไปแล้วไง มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็ รู้ว่ายังก็ยังเจ็บ แต่ แต่เขาเองก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องหยิบยื่นความยุติธรรมให้ ซึ่งเขาคิดแล้วเนี่ย เขาก็ทำมาแล้วเนี่ย แล้วคุณจะโอเคหรือเปล่า สีไม่ท้าแล้วนะ อะไรเงี้ย มาเป็น มาคบกันใหม่ไหม หรือแบบว่าเรามา ลงสถานะในความสัมพันธ์ไหม อยากได้เป็นแฟน อยากได้เป็นคนรักแล้วเนี่ย จะทำให้มันดีนะ อะไรเงี้ย แต่ ทำไมดูฝั่งคุณดู ดูรู้สึกว่ายังไม่พร้อมไงชอบกล ดูสิไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะคะ มาดูกัน Six of Pentacles หกเหรียญ King of Swords ราชาถือดาบ The Tower ค่ะ Holding on Reconciliation Misunderstanding The Future นะคะ Relaxation นะคะ uh, Gratitude โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะกับชาว ราศีพิจิก ให้สาวว่านะ การการกลับมาของคนรักเก่าหรือเขาเรียกอะไรการวนเวียนของคนรักเก่าของคุณมันมันจริงๆอ่ะมันมีการกลับมาจริงๆนะ อืมแต่คุณดูกันกันคุณดูแข็งทื่อคุณดู เด็ดขาดและดูเยือกเย็นกับเขามากๆเพราะว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันมีการจบกันแบบกระทันหันแล้วทะเลาะกันแบบกระทันหันด้วยเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้อะแต่แบบ มันเกิดการเข้าใจผิดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะเหมือนแบบไม่เข้าใจกันอะแล้วก็แบบจบจบกันไปเลยแบบเข้าใจผิดอีกอย่างคนนึงพูดอีกอย่างนึงเพราะว่าคิดอีกอย่างนึงส่วนอีกคนนึงก็บอกอีกอย่างนึงเพราะว่าในใจคิดอีกอย่างนึงความต้องการในการรับฟังของแต่ละฝ่ายมันมันเข้าใจไปผิดไปหมดว่าแบบเหมือนไม่ต้องการกันทั้งๆที่ อืม มันดูมันดูไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะคือไพ่อยากให้คุณแบบรีแลกซ์นิดนึงนะผ่อนคลายอารมณ์ผ่อนคลายความรู้สึกนิดนึงคุณคุณดูดุดันมากๆคุณดูไม่ค่อยอยากคุยหรือไม่สนใจอะไรเขาเลยอ่ะ อืม ก็ไม่เป็นไรนะถ้าคุณจะรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมจริงๆแต่ไพ่อยากให้คุณรอเกี่ยวกับคนคนนี้ก่อนเพราะว่าบางทีอ่ะในอนาคตอ่ะ ไอ้สาวว่ายังไงคนคนนี้เขาก็ยังอยากที่จะมีการหยิบยื่นความรักกับคุณอยู่นะเพราะเขาเหมือนรับรู้ว่าตัวเขาเองสิ่งที่เขาต้องตอบแทนคุณสิ่งที่เขาต้องต้องหยิบยื่นให้กับคุณมันก็คือความรักอะ ถ้าคุณเลือกที่จะปฏิเสธเขาหรือถ้าคุณไม่ไหวจริงๆคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณก็ทำเต็มที่แต่สิ่งที่เขาทำมันทำให้คุณแบบหมดแรงหรือแบบ ไม่มีอะไรจะจะทำให้แล้วแล้วรู้สึกว่ามันมันเยอะแล้วมันเต็มที่ของคุณแล้วก็ก็ไม่เป็นไรอ่ะถ้าคุณอยากปล่อยคุณก็ปล่อยไปเถอะแต่ว่าไอ้สาวบอกเลยนะคนเก่าคนนี้เขาจะมีการกลับมาแล้วอยากที่จะคุยกับคุณแล้วจะมีการแบบมา take care คุณมาเปย์คุณหรือมาหยิบยื่นอะไรให้กับคุณอยู่เนี่ยแหละ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพิจิกละกันนะคะอืมเพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสการที่เจอในสถานการณ์ของ แต่ละความรักอ่ะมันมันไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะ พิจารณาเอานะสู้ๆนะคะเอ่อราศีอะไรอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนธันวาคมสองห้าหกสี่มาดูกัน เอิร์ธธาตุดินมังกรพฤษภการราศีสิงห์โอเคธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย